สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้จะทดลองไปใส่กบนะครับ ดูครับได้ปลาหมอมาสามตัว สีใส่อันละตัวครับผมมันจะถือใครบ่เลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวเขาได้แล้วตัวหนึ่งครับมือมือขึ้นนี่ใส่แล้วได้ตัวหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่งครับ พอไปต้มแจ่ว กบมือขึ้นในตัวหนึ่ง ต้มแจ่วใส่ผักขะแยงนานะครับแซ่บๆเดี๋ยวมันนี้สิไปใส่อีกเอาปลามาช่วยไอ้เนื้อเขาเนี่ย ได้ปลาเข็งหน่อยมาสามตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปใส่มาเล่นจะเล็ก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  เอามีอยู่สามอันครับผม อันใหญ่เมื่อคืนนี่ถืออันใหญ่อยู่ตัวหนึ่งครับ อันหน่อยเดี๋ยวสิไปลองใส่เบิ่งครับผม ได้บ่เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ครับใส่แล้วครับ อันแรกครับ ใส่ไปแล้วนะครับ มีปลาหมออยู่นั้น ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวกบไปสิแลนมากินครับ เรื่องเอาลงเลือกปวดบ่วะ บ่เลือกบ่เลือกเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะใส่ตรงนั้นครับ อีกอันหนึ่ง ปลาใส่ก่อน ลอยจะเล็กจะเล็กน้ำ เดี๋ยวได้ผลครับเดี๋ยวได้ผล ปลามันไปแล้ว โอ๊ย
ใส่โลด
ปลาไปแล้ว
จะให้ก็ใส่โลด
โอ้ย งามจริงๆ ตัวบักใหญ่
ไม่บ่หันทางนั้นขึ้น
อืม งามนี่
หันทางหันทางนี้ไม่ขึ้น มันจะเข้าจั่งใดติ
ตัวนี้มันบ่ดี มันต้องเป็นเล็กงาม
ที่จริงมันมีอีกอันหนึงแม่นบ่
ตะวันเอาไป
เจ้าซื้อมาสองพวงแม่นติ
คือพวกเดียวสามอัน โอ้ย ปากมันจะทุ่มลงหน้ามันไป ใช่วงเสีย จะบ่คือแล้ว ไม่เชื่อไปดอก มีเหยื่อเลยครับ เดี๋ยวใส่ใหม่ครับผม มันลึก ใส่ลึกเกินไปผมว่า มีเหยื่อปลาหมออยู่ตัวหนึ่ง มันก็ตายแล้วปลาอยู่บ่มีน้ำเลยมันอยู่ เอาโพพ่นไม้โพไว้เนี่ยฮะ ไปเห็นอันเขาใส่เขาเอาพ่นไม้โพไว้อยู่ได้ เออประมาณนั้นแหละก็ เรียบร้อยครับ บรรยากาศนะครับ ไปลุ้นกันครับพรุ่งนี้เช้า ครับผมเดี๋ยว มาลุ้นกันในพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง พอผมใส่ไปแล้วนะครับสองอัน อันหนึงปัดปลาลุดไปซ้ำกับปลาออกไปซ้ำ หูมันใหญ่โพดมันปลุยไปซ้ำครับอ่ะ รอลุ้นรอลุ้น เดี๋ยวไปย้ำนะครับ ที่ดักกบไว้เมื่อวานนี้ครับผม อันแรก สิหมานบ่เนาะอันแรก นะครับ ใส่ดักใบนาลีนี่ครับผม นาลีหรือนาโตง โอ้บ่ถือครับไอ้น้อง บ่มีครับบ่มีเลย เงียบกริบเงียบกริบ ปลาเข็งก็บ่อยู่ปลาออกไปแล้วบ่ บ่ถือครับไอ้น้องบ่ถือบ่ถือ เสียดายเสียดาย เป็นตาถือคำมองนี่คุณนะ กบมันอยู่นะครับมองหกๆมีน้ำเลย เป็นตาถือขนาดบ่ถือครับผม โตงแห้งเดี๋ยวบ่มีลอยเข้าไปบ่มีโตงแห้ง ปกติกบกับเขาอยู่เรื่อยเด้ บ่ถือคือกัน ปลาก็บ่ถือ โอ้ยเดี๋ยวมื้อแลงก็สิมากู้ครับ ไปหาเหยื่อมาไว้ใส่ใหม่ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับเนาะ ยามเช้าๆของ บ้านผมนะครับทุ่งนาผมหลังบ้านผมนี่แหละ เขางามงามปีนี้ไอ้น้องฝนตกดีครับ มายามกบบ่ถือ เสียดายครับเสียดายบ่ถือเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเอาใหม่ครับบ่ ถ้าแม่นเฮ็ดเบ็ดเสียบนี่ว่าได้การ บ่มีเวลาไปขุดไส้เดือนครับผม เดี๋ยวต้องไปยามอีกอันหนึ่งครับ ที่ใส่ไว้อีกหมองหนึ่งตัวนั้นอันใหญ่กว่านี้ครับ ตัวนั้นใหญ่กว่านี้ตัวนี้ อือหือเสียดายเสียดายครับ ครับผมเช้านี้ไปลุ้นยามกับดักกบกันครับพี่น้อง <laughs> ใส่ไว้เมื่อคืน ใกล้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่ามันสิได้ลุ้นบ่นะครับ
นี่ลงทางพี่ พี่พี่
โอ้หมานครับหมานได้ตัวหนึ่งครับ โอ้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลย โอ้นี่ครับนี่ เออเจ้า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 ฝีมือเว้ยใส่ใส่ใส่ปลาตัวเดียวนี่นะครับนี่ ใส่ปลาตัวเดียวอับเลยว่ะโอ้มันพอซื้อไว้เยอะตัวนี้มันมันหยามไงมันใหญ่ ไล่มันก็ดีเอ้ยเราเอามาขาย นี่ครับกบตัวใหญ่พอสมควรครับไอ้น้อง ได้อาหารอีกแล้วครับผม อ่านี่ก็ว่างไว้ก่อน
ใส่แล้วกลางเว้น
น้ำบ่มีอ่ะ เอาเหยื่อไปหาปลาซะก่อน โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ประสบความสำเร็จครับตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นบ่ถือ
อืม
โอ้ไปเบิ่งเลยครับมันบ่ถือตัวนั้น ได้ตัวนี้ครับ เจ้าก็อิ่มอยู่ด้วยครับผมผมตัวใหญ่แล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปพร้อมกับ การยามกับดักครับ ได้ตัวหนึ่งครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปหาปลาเข็งมาใส่ครับถึงแน่นอนครับ ครับผมขอบคุณครับลาไปก่อนเด้อ